Take Me Home Tonight ขอคืนเดียวคว้าใจเธอ นี่คือหนังที่จะพาหนุ่มๆพยายามฟันสาวที่หมายปอง นี่คือหนังที่จะพาย้อนไปปี 1988 เพื่อเล่าเรื่องราววุ่นๆของแมทหนุ่มหัวดีแต่สาวเมิน ที่เพิ่งเรียนจบมาแต่เขากลับเลือกที่จะมาทำงานที่ร้านวิดีโอในห้างแถวบ้าน เพราะคิดไม่ตกว่าจะเอายังไงกับชีวิตดี และแล้วโชคชะตาก็พาเขาให้พบกับดาวโรงเรียนที่เขาแอบคลั่งไคล้มาตั้งแต่สมัยเรียน high school แมทกลัวว่าจะถูกเธอเมินเลยทำเป็นแอ๊บเท่เป็นหนุ่มแบงค์แถมมันได้ผลซะด้วย แมทถูกเธอชวนไปปาร์ตี้ของเพื่อนๆสมัยเรียน จนในที่สุดเขาก็ได้แอ้มเธอจริงๆ แม่เก่งจริงๆพ่อหนุ่ม และแล้วเรื่องราววุ่นๆปนขำปนหวานปนซึ้งก็ตามมาเป็นพวง จนมันเป็นเรื่องราวที่น่าจดจำที่สุดในชีวิตของแมทเลยทีเดียว